โครงการที่มีชื่อว่าชุดเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานไฟฟ้าด้วยระบบอัตโนมัติค่ะ พวกเรามาจากทีม TK24
-16
ค่ะ มาจากวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีค่ะ ดิฉันนางสาววาริน สำเภาทอง ศึกษาอยู่ระดับชั้น ปวช 3 ค่ะ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลังค่ะ
และผมนายธนชิตคณะงามกำลังศึกษาอยู่ชั้นปวช 3 สาขาช่างไฟฟ้ากำลังครับ
ค่ะ ในปัจจุบันนะคะสถานประกอบการมีการใช้โหลดที่เป็นมอเตอร์จำนวนมาก และมีประสิทธิภาพค่อนข้างต่ำค่ะ ซึ่งมีการใช้โหลดอย่างต่อเนื่องนะคะ จะทำให้ประสิทธิภาพต่ำ แล้วก็ทำให้อายุการใช้งานลดลงด้วยค่ะ แต่ถ้าเรามีค่า power factor เพิ่มขึ้นนะคะ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้ดีขึ้น และลดการสูญเสียพลังงานได้ค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ จะมีบริษัทฟาร์มกรุงไทยจำกัดค่ะ โรงงานอุตสาหกรรมขนาดเล็กและขนาดกลางค่ะ แล้วก็ครัวเรือนที่ประกอบอาชีพทำฟาร์มไก่และฟาร์มหมูค่ะ
แนวทางในการพัฒนาผลงานนะครับ 1. ออกแบบเพื่อปรับปรุงค่า power factor ในระบบไฟฟ้า 2. ออกแบบระบบ IoT ให้มีความยืดหยุ่น ในการปรับปรุงและอัปเกรด 3. ติดตามประสิทธิภาพและดูแลรักษาระบบ IoT ให้มีความเสถียร 4. ศึกษาและการและพัฒขอโทษนะครับขออภัยครับ ศึกษาและพัฒนาต่อยอดการติดตามแนวโน้มการและเทรนด์ในการพัฒนาระบบ IoT ให้มีความทันสมัยและตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ในอนาคตครับ
ค่ะ การเลือกใช้เครื่องมือนะคะของเราจะมี power meter ค่ะ แล้วก็มีบอร์ด ESP32 ค่ะ มีโมดูลรีเลย์ค่ะ แล้วก็ capacitor และแอปพลิเคชัน Blynk IoT ค่ะ
เราจะมาดูการทำงานกันนะครับ จะเริ่มจาก power meter จะดึงค่า power factor เข้าสู่บอร์ด MCU บอร์ด MCU จะทำการกำหนดให้ค่า power factor ไม่ต่ำกว่า 0.85 โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องมีกระแสไหลผ่านถึงค่า power factor จะทำงาน หากค่า power factor ไม่ถึง 0.85 บอร์ด MCU จะทำการสั่งโมดูลรีเลย์ทำงาน สั่งให้ capacitor ต่อตัวที่ 1 ต่อเข้าสู่ระบบ และนำกลับไปประมวลผลใหม่ หากค่า power factor ยังไม่ถึง 0.85 อีก บอร์ด MCU จะทำการสั่งโมดูลรีเลย์ทำงานอีก ให้โมดูลรีเลย์ครับโมดูลรีเลย์จะทำการสั่ง capacitor ตัวที่ 2 ต่อเข้าสู่ระบบ หากค่า power factor ถึง 0.85 จะทำการประมวลผลและแสดงค่าไปที่แอปพลิเคชัน Blynk IoT ครับ
ค่ะปัญหาหรืออุปสรรคที่เราเจอนะคะอันดับแรกก็คือพื้นที่ของอินเทอร์เน็ตมีขอบเขตของเครือข่ายค่อนข้างจำกัดค่ะข้อ2นะคะก็คือ คือพวกเราในทีมอะค่ะฝึกงานกันคนละที่ก็อาจจะมีเรื่องของระยะเวลาในการทำหรือว่าการเดินทางมาเช่นเพื่อนคนที่ทำงานไกลที่สุดก็คือการจะเดินทางมารวมกันก็คือใช้ระยะทาง20กิโลกว่าจะมาถึงค่ะเราก็เลยมีแนวทางในการแก้ไขปัญหานะคะของข้อแรกก็คือจะใช้ Air Card ใส่ซิมปล่อย Wi-Fi ค่ะแล้วก็แก้ปัญหาของเรื่องที่ ฝึกงานกันคนละที่เราก็จะมาพบกันทุกวันอาทิตย์แล้วก็จะแบ่งหน้าที่ให้ชัดเจนค่ะแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองค่ะ ค่ะในส่วนเรื่องของการสรุปนะคะก็คือชุดเพิ่มประสิทธิภาพของเราเนี่ยค่ะจะเข้าไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายค่ะแล้วก็มีการนำ IoT เข้ามาร่วมเพื่อให้เป็น 4.0 แล้วก็มีความทันสมัยตอบโจทย์ต่อสถานประกอบการค่ะแล้วก็กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะก็คือบริษัทฟาร์มกรุงไทยจำกัดค่ะ และสุดท้ายพวกเราขอฝากสโลแกนสั้นๆไว้ด้วยกันว่า
เชิญกรรมการครับ
คือนำเสนอค่อนข้างเทคนิคเนอะสมมติว่าถ้าเผื่อพี่เป็นคนไม่เทคนิคเนี้ย ไอ้โหลดที่เป็นมอเตอร์จำนวนมากแล้วมันมีปัญหาตรงไหนหรอเออเวลานำเสนอไหนเล่าให้พี่ฟังนิดนึง
ค่ะ
ทำไมต้องแก้ปัญหาเนี้ยอืม
ทางไฟฟ้า โหลดที่เป็นมอเตอร์โหลดก็คือ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีการใช้ไฟฟ้าค่ะเช่น โน้ตบุ๊ก
อือฮึ
ทีวีหลอดไฟอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อือฮึ แล้วทำไมเราต้องไปแก้เนี่ยเอา
ก็คือเราจะช่วยลดค่าไฟ
สถานประกันมี อ่าฮะ
คือโหลดพวกเนี้ยค่ะขอยกตัวอย่างที่เป็นมอเตอร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มอเตอร์จะเป็นโหลดที่เห็นภาพง่ายที่สุดว่ามีการกินไฟ
อือฮึ
คือถ้ามอเตอร์ทำงานหนักอะค่ะแล้วไม่มีประสิทธิภาพ
อืม
จากที่เราขอยกตัวอย่างเป็นเสียค่าไฟนะคะ
ค่ะ
จากที่เราเดือนที่แล้วเราเสียค่าไฟ10,000 บาทแต่พอมีชุดเนี้ยเข้าไปเพิ่มอะค่ะ
อืม อืม
เราก็จะช่วยลด ให้เหลือ9,000 บาทแต่ถ้ามองในระยะยาวก็คือช่วย save ค่าใช้จ่ายได้ นำแบบว่าเราใช้ต้นทุนน้อยแต่เราได้กำไรค่ะ เราจะส่งไปที่ครัวเรือนตรงที่ใช้ ฟาร์มไก่ค่ะจะเป็นพวกพัดลมที่ระบายอากาศอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ คืออยากให้อธิบายให้ชัดว่า อุปกรณ์ตรงไหนมอเตอร์ คือบอกว่ามอเตอร์ปัญหามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย เราไปใช้ประโยชน์ตรงจุดไหนของในฟาร์มในบริษัทเนาะ พี่ไม่มีความรู้เรื่องไฟฟ้าเลยอะ 0.85 ที่พูดอะคืออะไรอะคะ
คือค่า power factor ครับ
ค่ะก็คือการไฟฟ้าจะมีกำหนดค่า power factor มีมาตรฐานของค่า power factor ไว้ที่ 0.85 ค่ะแต่ถ้ามีการใช้น้อยกว่า 0.85 ก็เหมือนจะเป็นเราเป็นการใช้การกินไฟมากกว่าแต่ถ้าถึง 0.85 หรือว่ามากกว่า 0.85 ค่ะก็คือจะไม่กินไฟเหมือนเราใช้ไฟได้เต็มที่ก็เปรียบเสมือนแก้วเบียร์แก้วหนึ่งอะค่ะเราจะมากินส่วนที่เป็นน้ำใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็จะมีส่วนที่เป็นฟองด้วย เท่ากับว่าถ้าเราต้องจ่ายค่าเบียร์ค่ะเราก็ต้องจ่ายทั้งแก้วทั้งที่เราไม่ได้กินฟองด้วยอะค่ะ
ตัวอย่างเปรียบเทียบนี่ประสบการณ์ตรงไหมฮะ
เออ <laughs> จะเป็นของรุ่นพี่แล้วกันค่ะในทีมมี3คนเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งใช่ค่ะเรียนรู้ทำงานกันเป็นทีมเวิร์คค่ะ
เรียนรู้มา อ๋อครับ ครับ โอเคของคุณนะครับตัว เอาหน้านี้ก่อนก็ได้ครับกลุ่มเป้าหมายของคุณนะครับจะมี3 bullet เนาะ
ใช่ค่ะ
บริษัทฟาร์มกรุงไทยโรงงานอุตสาหกรรมขนาดเล็กและกลางแล้วก็ครัวเรือนที่ประกอบอาชีพทำฟาร์มใช่ไหมครับ สามกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายของคุณที่มีความเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างครับ
เออ บอกก่อนเลยว่ากลุ่มเป้าหมายทั้ง3กลุ่มเนี้ยค่ะก็คือมีการใช้โหลดที่เป็นมอเตอร์ก็คือชิ้นงานของเราอ่ะมันใช้กับมอเตอร์ได้ โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ไม่ได้เป็นของเราเพราะว่าเขาก็มีเหมือน capa ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพอยู่แล้วแต่เราจะมุ่งเน้นไปที่ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางเป็นเหมือนเข้าถึงได้ง่ายกว่าแล้วก็เขาไม่มีตัวแบบนี้อยู่แล้วค่ะเราเลยเข้าไปช่วยเขาตรงนี้
แต่ว่าโครงการนี้ที่คุณจะเข้าไปช่วยครับคือบริษัทฟาร์มกรุงไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราเจาะจงเป็นครัวเป็น
อืม
เรื่องของฟาร์มไก่ฟาร์มกรุงไทยมันมีหลายๆโรงมากอะค่ะเราก็เลยเลือกไปที่เป็นฟาร์มไก่
อืมก็ผมคิดว่าตรงนี้เราอาจจะขยายความได้มากขึ้นเนาะระหว่างกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของโครงการจริงๆอะว่าเป็นพื้นที่ที่คุณจะไปทดลองแล้วก็ทำให้ตัว ผลงานชิ้นเนี้ยไปติดตั้งอยู่ที่นั่นในขณะที่ที่อื่นๆนะฮะที่อาจจะเอาไปประยุกต์ใช้หรือว่าในอนาคตเข้าไปใช้ขยายผลได้เนี่ยก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต้องอธิบายให้เห็นภาพหน่อยว่าเอออันนี้คือบริษัทหรือว่าหน่วยงานที่อาจจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะในอนาคตหลังจากที่เราทำงานกับกลุ่มเป้าหมายจนเราเห็นภาพชัดเจนแล้วว่ามันสามารถ เพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ลดการใช้พลังงานหรือค่าใช้จ่ายได้จริงๆ ก็เป็น2ส่วนที่ไม่ได้ทำพร้อมกันแต่อาจจะต่อเนื่องกัน ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวเราจะมุ่งเน้นไปที่ฟาร์มกรุงไทยก่อนแล้วก็เราจะนำผลงานเราไปพัฒนาใช้กับ ฟาร์มไก่ที่เป็นของส่วนบุคคลอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราจะเข้าไปเหมือนกันเราจะเน้นที่ฟาร์มกรุงไทยก่อน
ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะถามก็คือว่าเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายอะครับถ้า ผมอยากถามว่า คุณจะสามารถเล่าได้ยังไงบ้างสมมุติคุณทำโครงการนี้เสร็จว่าชุดเนี่ยครับหลังจากลงไปใช้งานแล้วมันสามารถเพิ่มประสิทธิภาพและลดค่าใช้จ่ายได้จริงๆคุณจะเล่าให้ผมเห็นภาพประโยชน์ตัวนี้ได้ยังไงบ้าง
คือมอเตอร์นะครับ หลังจากที่ใช้ ไปนานๆอ่ะประสิทธิภาพของมันจะลดลง อุปกรณ์ของเราจะไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้มันดีสุด แต่ว่าในตอนที่มัน ทำงานแบบประสิทธิภาพน้อยอ่ะเราจะจ่ายค่าไฟเท่าเดิมหรือก็คือ เราจ่ายค่าไฟมากแต่ว่าได้ประสิทธิภาพน้อยแต่อุปกรณ์ของเราจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้มันมากกว่าที่เราต้องจ่ายแต่คือเหมือนกับให้มันทำงานเต็มที่แต่เราจ่ายค่าไฟเท่าเดิมนะครับ
พูดง่ายๆก็คือเหมือนเราจะมีการวัดค่า power factor ค่ะก็คือวัดที่ตัวมอเตอร์ว่าตัวเนี้ยใช้ค่า power factor ที่เท่าไหร่ถ้ามันน้อยกว่า 0.85 มันคือการกินไฟแต่เอาชุดเนี้ยเข้าไปเพิ่มให้มันสูงถึง 0.85 หรือว่ามากกว่า 0.85 เนี่ยค่ะจะเป็นประมาณนี้
เพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนั้นสำเร็จแล้วอะครับมันจะส่งผลหรือทำให้ ตัวฟาร์มได้ประโยชน์ ยังไงต่อบ้างครับ
ค่ะเรื่องแรกเลยช่วยลดต้นทุนหรือต้นทุนที่เราพูดถึงอะค่ะจะเป็นเรื่องของเงินทุนจากที่เราต้องไปเสียค่าไฟเยอะ เราก็จะช่วย save เรื่องค่าไฟแล้วเราก็ยังได้กำไรเยอะอยู่ เป็นประมาณนี้ค่ะ
อ่า งั้นถ้าอย่างนั้นก็คือหมายถึงว่าค่าไฟเท่าเดิมแต่ได้ มอเตอร์ทำงานเต็มที่มากขึ้น หรือมันลดค่าไฟนะครับ
ก็คือเป็นทั้งสองอย่างด้วยค่ะก็คือลดค่าไฟด้วยแล้วก็ประสิทธิภาพของมอเตอร์ก็คือดีขึ้นด้วยค่ะ
โอเคแล้วมอเตอร์นี้ใช้ทำอะไรในฟาร์มนะครับ
มีได้หลายอย่างครับก็ถ้าที่เราของเราก็คือเป็นที่ฟาร์มไก่ใช่ไหมครับก็จะเป็นพัดลม ปั๊มน้ำสูบน้ำให้ไก่อะไรประมาณนี้ครับ
โอเคได้ครับก็จริงๆสิ่งที่ผมอยากจะเน้นก็คือการเก็บค่าแล้วก็เปรียบเทียบเหมือนกันเนาะว่า <coughs> ก่อนที่จะมีชุดนี้เขาเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วการทำงานพวกนี้มันมี ส่วนที่แบบโหลดแล้วไม่มีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนแล้วหลังจากเราไปทำอะครับเราทำให้ประสิทธิภาพของอุปกรณ์เหล่านี้มันดีขึ้นแล้วก็ส่งผลดีต่อฟาร์มได้ยังไงบ้างก็อยากให้คุณหลังจากได้ไปทดลองแล้วอ่ะก็กลับมาสื่อสารตรงนี้ให้เห็นภาพให้ได้มากขึ้นด้วยนะครับ
เราก็จะมีการจดจะมีการสอบถามของสถานประกอบการก่อนว่าก่อนที่จะมีชุดเนี้ยเข้าไปอะค่ะว่ามีการใช้จ่ายค่าไฟกี่บาทในส่วนของครัวเรือนที่เราจะเข้าไปใช้นะคะจะไม่ใช่ทั้งหมดเราจะถามแบบฟาร์มไก่ใช่ไหมคะเราก็จะถามว่าฟาร์มไก่เดือนที่แล้วเสียค่าไฟเท่าไหร่แล้วมีการใช้ค่าไฟกี่หน่วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วพอใช้แล้วเราก็จะจดเหมือนกันว่าพอของเราเข้าไปใช้แล้วมันช่วยลดได้จริงไหม แล้วก็จะเป็นการเหมือนให้สถานประกอบการ present เหมือนให้ข้อแนะนำกับเราด้วยว่าเขาคิดยังไงกับชิ้นงานของเราค่ะประมาณนี้
ฮัลโหลครับพี่ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็ในส่วนที่น้องพูดมาตลอดว่า เป็นการลดการใช้พลังงานและการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับคำว่าประสิทธิภาพจริงๆทางไฟฟ้ามันมีคำเฉพาะอยู่ efficiency นะครับ power factor เราจะพูดถึงไฟฟ้าใช้งานกับไฟฟ้าสูญเสีย เพราะฉะนั้นเวลาที่น้องใช้คำว่าประสิทธิภาพอาจจะต้องมองในมุมของ ประสิทธิภาพจริงๆที่เป็น efficiency ของมอเตอร์จริงๆ ส่วน power factor ให้น้องมองไปทางที่ไฟฟ้าที่ถูกใช้งานกับไฟฟ้าสูญเสียเป็นหลัก อยากให้ตรงนี้พอไปหน้างานจริงๆไปจดค่าน้องต้องคำนวณให้ถูกนะครับ พี่ฝากไว้เท่านี้ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ มีกรรมการท่านอื่นอีกไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณน้องทีม ที่16ใช่ไหม16มากนะครับ
ค่ะขอบคุณทุกคำแนะนำของท่านคณะกรรมการค่ะเราจะไปนำพัฒนาผลงานของเราให้ดีกว่าเดิมค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไป